ผักไว้เลย อันนี้พอดีเป็นคนชอบแห้งนะมันก็สิแห้งๆแน่เนาะ
แม่น <coughs> กะเพราแห้ง
แบบนี้ก็ถือว่า กะเพราเรียบร้อยกะเพรา
เสร็จแล้ว โอ้
โอ้ย
อาจวบทอดไข่ <laughs> มันติดกระทะมันนั่นยังมีหนามมันบ่มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใช้มือ ผักกับบริว่ามีจริงๆมันต้องใส่ต้นหอมไปใส่ผักชีนำนะคะ แต่ว่าต้นหอมผักชีมันมันเบิดแล้ว ก็เลยได้แค่นี้ ก็สิอันนี้ที่โรยหน้าก็คือเป็นพริกทอด โรยไป
สวัสดีครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับข้าว เฮ็ด นี่ก็อาผมนะครับอานิด
ค่ะ
เออาจวบ อาจวบ <laughs> อาสิเฮ็ดหยังนี่
วันนี้อาสิเฮ็ดกะเพราพริกแห้งค่ะ
กะเพราพริกแห้ง
แม่น
ใส่หยังแหน่มีวัตถุดิบหยังแหน่
วัตถุดิบก็จะมีพริกแห้งกระเทียมโขลกให้ละเอียด เออโขลกให้ละเอียดก่อนเด้อจ้ะแล้วก็
ลงเว้าได้บ่ว่างั้น
เอามาลงเอามาลงในกระทะเนาะ
บ่ใส่น้ำมันบ่
กับผัดใส่น้ำมันมานี่ผัดใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็เอาหมูใส่ลงไปแต่ว่าพริกแห้งเนี่ยข้อดีก็คือมันสิ ย่ำย่ำเฮากินเนี่ยมันสิรู้สึกว่ารสชาติมันสิแบบ มันสิละมุนกว่ากันนะนะ
อืม
แล้วมันก็เผ็ด มันได้ความเผ็ดอันนี้ก็ผัดให้มันเข้ากันก่อนเนาะ
คล้าย กะเพราแม่นบ่คล้ายๆกะเพราบ่
เออก็เป็นกะเพรากะเพราพริกแห้ง
กะเพราพริกแห้งเนาะคล้ายๆคั่วกลิ้งเนาะ
เออกะผัด จ้ะ แต่ว่าเราต้องผัดเนาะผัดให้มันหมูมันสุกก่อนค่ะ เนี่ยก็ผัดอยู่ก็ผัดไปเรื่อยๆอ่ะพอหมูมันสุกได้ที่ปุ๊บเราก็เริ่มปรุงปรุงรสก็สิมี
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย ใส่ลงไปนะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อยอ่ะ
ใส่หลายก็เค็ม
อ่าน้ำมันหอยมันก็สิเฮ็ดให้มันมีความแบบ กลมๆมันมีความหวานหน่อยหนึ่งอันนี้ซีอิ๊วขาวเด้อ
<laughs> ซีอิ๊วขาว
อ่าใส่เข้าไปแค่นี้พออ่าเดี๋ยวเค็มอย่าไปใส่เยอะเนาะเขาสิ อย่างว่าเค็มเนาะ
ปรุง
อ่า อันนี้คือน้ำตาลอ่าน้ำตาลทรายแดงบ้านเฮาก็มีแต่น้ำตาลทรายแดงนี่ล่ะยามกินกัน
น้ำตาล
ก็ใส่ไปช้อนครึ่ง
โอ้มันใส่เยอะจัง
อันนี้รสดี รสดีใส่ไปแล้ว
รสดี
กับผงชูรสบางนึงนี่ปนกันเข้ามาเพราะว่ามันเหี่ย นะคะ
ดีแล้วล่ะ ผู้เขาเบิ่งเขาก็สิ ผู้เขาเฮ็ดบ่เป็นสิได้เฮ็ดเป็นนำ
เนาะ เสร็จแล้ววันนี้ก็จังได้ต่อกับผัดเข้ากันนะฟัดให้มันเข้ากัน ไป
อู้ ควันแบบเป็นตาแซ่บ
เออ พอผัดให้มันเข้ากันปุ๊บเข้ากับ ขออยากให้ชิมรสเด้อเปิดแมสหน่อยนึง
ชิมเบิ่ง
กับตักขึ้นมาชิมรสถ้าเขาได้รสที่ถูกใจเขาก็โอเค เด้อ
น้องมันตั้งงานหลวงมา
อืม
แต่ว่ายังมา
อาสิขาดมันสิคือจั่งซี้เราสิรู้ว่ามันสิขาดหยังแหน่น้อยหนึ่งเนาะ
มันเวลาล่วงหน้ามันก็มีคนก็บ่นัดเขาว่าสิ
อืม
จ่ออีกนิดนึงแต่รสชาติได้แล้วล่ะ
ซีอิ๊วขาว
จ้ะใส่ซีอิ๊วขาว บางหันมันส้มจืดเนาะอยากจืดน้อยนึง
เออเขาก็ไม่โทรกลับบ้านจะได้รู้ข่าวความความเคลื่อนไหว
อาสิอาอาก็สิใส่น้ำปลา นิดนึงบ่ใส่เยอะดอกเพราะว่ามันสิเค็มแล้ว
ไม่รู้ล่วงหน้าฉันจะได้รายงานได้
นะคะ อ่าอาก็สิขอปิดแมสก่อนเด้อเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดนะคะ
ข่อยบ่ค่อยได้โทรมาบ้านปานใด เขาโทรมาอยู่แต่ว่าเขาโทรมาหา
อู้เสียงพัน
อาก็ผัดต่อไปผัดต่อไป
ก็ซ้ำเก่าแต่ละหมู่ละเว้น
แล้วก็ใส่ใบกะเพราเนาะ
อ่าที่นี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้ว
ก็นั่นแหละ
ว่าซ้ำเก่า
เราก็ใส่อันนี้ใบกะเพรา เป็นใบกะเพราที่เราปลูกเองมันสิมีความหอมแต่เป็นเราซื้อมันสิเป็นใบไงแต่ว่าความหอมสิบ่ได้ อันนี้มันสิมีรสชาติเผ็ดร้อนเด้
โทรมาบ้านก็เลยบ่ฮู้อาการล่วงหน้าก็เลย
อืม
เผ็ดเผ็ดแล้วก็ร้อนเพราะว่ามันเป็นใบกะเพราแท้ๆ
ถ้าเธอสิอาการล่วงหน้าฉันสิโทรลางาน
ที่อาการแบบว่าสีพูดไปทุกหมู่
ที่ปลูกมาแบบว่าเราบ่ได้ บ่ได้บำรุงอิหยังเขาเลยนะคะ
และอยู่ที่ก็ซ้ำเก่า
ส่งส่ง
เป็นเขาเอิ้นว่ามันเป็นออร์แกนิกอะนะธรรมชาติล้วน
เอาแล้วมันเป็นหยัง
บ่ได้ฉีดยาเนาะ
ๆเออบ่
เมื่อ
เพราะว่าปลูกไว้กินบ่ได้ปลูกไว้ขายเนาะ
ปราศจากยา อ่ามาที่นี่มาฮอดเราก็ผัดบัดนี้
ปกติที่เก่าจะเป็นที่
ผัดไวเลยค่ะ
ตื่นเช้ามาก็เปลี่ยนแค่เพื่อนให้ที่เก่ามาน่ะ
บ่ต้องผัดช้า ผัดไวเลย อันนี้พอดีเป็นคนชอบแห้งนะมันก็สิแห้งแห้งแหน่เนาะ
มาแล้วก็ เตรียมเตรียมเป็นตัวต้มน้ำให้ตัว
แม่น <coughs>
แบบนี้ก็ถือว่า
กินแล้วกิน
กะเพราแห้ง
กะเพราเรียบร้อยกะเพราพริก
เสร็จแล้ว
รสชาติกินกับนอกขาวกองกองกินแต่ละหกโมงเช้า
แห้ง บาดนี้ก็จัดใส่จาน
อู้มีฮอดผักหนามนำตั่วนี่
ลุกขึ้นนอนไปกินนอกเขา
อาจั่วเฮ็ดหยัง
ขาบน
ล้างถ้วยครับล้างถ้วย
<laughs>
อ่า
มาหลังๆนี่เราบ่ลุกนั่งมันบ่
บอบอแล้วบดูนางหาประมาณหาวัน
อ่า บาดนี้ อาสิพาเฮ็ดต้มยำ
ที่หาเราก็ได้
มาเบิ่งอีกเมนูหนึ่งอาอาเพิ่นสิเฮ็ด เมนูต้มยำ
สงกรานต์เรานั่งขึ้นนั่งอยู่ซั่นเด้
ลุกนั่งขึ้นแล้วนั่งแล้วก็ปล่อยยางไปเข้าเพื่อไปมาไปเขาห้องน้
นี่ก็เป็น ผัด
ได้อยู่บ่
แบบแห้
ำ
อ่าจานก็บ่มีใบที่สวยเลย
งนะครับ
มานี่ปรากฏ
โอ้นี่
แบบเป็นตาแซ่บ
ว่ามัน มัน
อ้าว
เราลอยลงมาของ
ใบไม้เนาะ
อาก็สิตักใส่ถ้วยเด้อค่ะเพราะว่า
เขาก็ออก แล้วสียางไปทุก
บ้านเราก็คืออยู่แบบบ่ได้ว่าสิประดิษฐ์ให้มันสวยงามปานใดดอกเนาะ
แล้วว่าเราสิโกงขึ้น หรือว่าเราเบิ้ลแห้งเราเมื่อย
เน้นว่าอยู่กับธรรมชาติกิน
กูก็เลยอุ้มเขา
เบิ่งขวน
อยู่แบบธรรมชาติ อุปกรณ์อันใดจับได้ก็
ตายนั่งกูไหวได้จอยๆกันนะเนี่ย
ใช้ ของบางอย่างคือตะหลิวอย่างอาใช้นี่ก็ใช้ตั้งแต่ประมาณสามสิบปีแล้ว
เบิ่งคำฮ้อยใส่
คนห้าวมันจะตรง
ใช้ใช้สามสิบปีที่แล้วนะยังยังคงอยู่
ต้นนี้ก็ยังไง
เพราะฉะนั้นบ้านเรา
มานี่
บ่ได้ไปใช้ของอิหยังที่เป็นฟุ่มเฟือยเลยค่ะ
ร้องหนึ่ง
เพราะว่า คือจั่งยุคเศรษฐกิจแบบนี้อะเนาะ
ไทยก็ทาย ทาย
อืม
เราสิไปใช้ของฟุ่มเฟือยเราก็คิด
ประเทศนี้นางนี้
คิดเนาะว่ามันจำเป็นหรือบ่จำเป็นนะคะ
ก็ออกว่าไรดอก
อาก็สิขอแนะนำว่า
เสร็จแล้วแบบเป็นตาแซ่บ
มันอร่อยและมันน่ากินมาก
ครับทำไปเมนูต่อไปอีกเลย
คนบ่ได้กินอิหยัง
อ่ะอาสิให้ชิมก่อน
อา
น้ำกับว่า
อาซิมเบิ่งเลย
เพราะว่าเราข้างในมัน
อาชิมเลยนะ
อืม
เขียว
อร่อย
อืม
แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
เราไม่เป็น
อาก็สิส้มเลยเด้อ
โรคไข้ได้ หมอเขาบอกว่า
อื้อหือ
ถ้าไม่พาสิอยู่ได้ประมาณสามปี
อร่อยมาก ถ้าได้ไข่เจียวนะ
เขาบอกจะ
เลิศมาก
สามปีหลัง
อืมดีมากอาเจียวชิมบ้าง
พอดีมาหอดปีนี้ประมาณสาม
อ่าไม่ชิมเอาไม่เป็นไร แต่อร่อยแล้วอาว่าอร่อยมาก
อ่าถ้าถ้าคุณยายค่ะ
โอ้มีฮอด ตำบักหุ่ง
คุณยายก็ คุณยายก็จะอยู่ไปอีกสี่ห้าปี
นี่บรรยากาศนอกทุ่งเขากำลังเกิดครับ ฝนตกเมื่อคืน เบิดคืนเลยนะครับ ต้มยำนะครับ ไปถึงไหนแล้ว เครื่องเทศอยู่ถึงนี้ โอ้เหลือแต่ปรุงเนาะ
เออ โล
แรกคุณแล้วก็ท่านเป็นอย่างนั้นว่าแล้วยางมาหา
ปีก่อน
อะ
เคี้ยวลืมลืม นี่ล่ะคั่วแบบ
อันนี้ก็เป็นคั่วคั่วแบบโบราณเนาะเป็นแบบสมัยเก่าแก่เลย นะคะ ก็อยู่แบบบ้านๆนั่นล่ะ ก็ ตั้งแต่เกิดมาแต่น้อยก็อยู่แบบนี้อยู่แบบดั้งเดิม เชื่อว่าทุกบ้านก็คือสิเป็นแบบเดียวกันเนาะทางอีสาน ไม้ก็นี่อันนี้เป็นไม้สำหรับออยไฟนะคะเฮาก็บ่ได้ต้องไปซื้ออิหยังมากมายมันมีหยังก็หยิบมาออยไฟใส่ถ่านทุกอย่างบ่ได้ต้องลงทุนบ่ต้องซื้อ นะคะแต่มื้อนี้วัตถุสิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งก็คือ เป็นต้มยำ ต้มยำหมูต้มยำเอ่อขาหมู เนาะ
ต้มยำขาหมูเนาะ
กะหมูเนี่ยเดี๋ยวอาสิอธิบายให้ฟังเลย
หัวต่ำซะเนาะ
โอ้ย อาสิอธิบายให้ฟังก็คือหมูขาหมูที่ได้มาเนี่ยเป็นขาหมูสด นะ แล้วก็มาสับหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆให้เรียบร้อยแล้วก็ ล้างน้ำเกลือก่อนแล้วก็พักไว้เทื่อหน้าเดี๋ยวอาสิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ
อืม
เฮาก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ น้ำเดือดๆต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ลงไปใส่เกลือนิดนึง แล้วก็จนน้ำมัน รู้สึกว่ากลิ่นหอมออกเฮาก็เอาหมูขาขาหมูที่เฮาล้างไว้เนี่ย ก็ใส่ลงไป เนาะก็สิได้แบบนี้แต่ว่าการต้มขาหมูเนี่ยต้องมีความอดทนนะเพราะว่า มันก็ใช้เวลานานนะเฮาก็ต้มจนกว่ามันสิ เขาเรียกว่าจังไดมันจนว่ามันสิเดือดจนกว่ามันเกือบสิสุก ถ้ามันมีฟองขึ้นเด้อค่ะจังซี่เนี่ย เฮาต้องช้อนฟองมันทิ้งนะ เพราะว่าการเฮ็ดต้มยำขาหมูเนี่ย มันน้ำมันต้องใส นะ
อืม
เฮาจั่งมาปรุงภายหลัง
อันน้ำมันมันแม่นบ่
มันก็มันเป็นฟองมันนะฟองฟองของมันนี่ล่ะ อาก็เรียกบ่ถูกนะ
พ่อก็ตายพ่อพ่อก็ตายไปซะมันมันก็แค่ยืดออกไปแค่บ่กี่
เออนี่ล่ะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตชุมชนบ้านบ้านเฮานะ กินอยู่แบบง่ายๆสไตล์กับช่อง ช่องเกรียง อีสานอินเตอร์น้องเกียงนะ ยูทูบเบอร์น้องใหม่ ส่วนต้มยำมื้อนี้ก็สิเฮ็ดว่าเป็นต้มโคล้งก็สิมีพริกทอดเฮ็ดไว้แล้วอยู่พุ่น
อืม
แล้วก็มีมะเขือเทศหั่นซอยก็หั่นเฮาก็บ่ได้พิถีพิถันมากมายอะเนาะแค่แบบแบบแบบง่ายๆล่ะกันแล้วก็มีเอ่อผักชีฝรั่งนี่เขาเอิ้นผักชีฝรั่งนี่อันนี้นะ
อืมบ้านเฮาเอิ้นผักหอมเปรย์
เออเออบ้านเฮาเอิ้นผักหอมเปรย์เด้อแต่เป็นคนภาคกลางเขาเอิ้นผักชีฝรั่ง
อืมหรือผักชีใบเลื่อยนำบางคน
เออผักชีใบเลื่อยก็ได้แล้วแต่
แล้วก็ใบมะกรูดเนาะ
ใบมะกรูดอิหยังก็ใส่แล้วอันนี้อาวางไว้ซื่อๆแล้วก็ข้างในก็สิเป็นต้นหอมก็มีอันนี้เฮาก็ล้างแล้วเรียบร้อยเป็นของเก่าเก็บจากของเก่ามามันมีอยู่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสิเฮ็ดเมนูหยังดีเนาะก็ได้มาเป็นต้มยำขาหมูนี่ล่ะ
อืม อืม
อืมอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบอาก็สิทาให้ตรงนี้มันสุกก่อนจั่งสิใส่พวกเครื่องนี่ลงไปนะคะเดี๋ยวไว้อาใส่แล้วจั่งใดสิเป็นต้มยำจั่งใดนี่เดี๋ยวสิเอามาให้พวกเราเดี๋ยวให้ทางผู้ชมชิมกันเนาะเอ้ยเบิ่งกันอ่ะซอยกันเบิ่งแล้วกันประมาณนี้จ้า
ทอดไข่บ่เอา
น้องเพิ่นให้
ไข่ดาว
โอ้
โอ้ย
ถ้าจวบทอดไข่ <laughs> มันติดกระทะมันนั่นยังมีหนามมันบ่มันเป็น
เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใช้มือ
บ่มันเป็น
เออเอาไปเป็นหยังเอาไปสั่นละ
มันเป็นกระทะติดหนามบ่
มันติดแต่อยู่
กินยาหลาย
กินยาหลาย
มันมีสารตกค้างอยู่
แล้วกินยาแก้เบาหวาน กินยาแก้
มันตรงลงไป
ลงไปอันที่ซดมีบ่เนี่ยมาแม่
มีแต่พริกแห้ง
ว่ามันซื้อมานี่มันหมด
ผักผักหนามมาแต่ไส
อันนี้ผักหนามอันนี้ผักหนามไปเก็บมา
มาแต่ไส
อ่าเก็บไปในป่าในภูพุ่นล่ะในภูเขา
<laughs>
เนาะ
หวยในห้อง
ในห้วยในฮ่อง
เออในห้วยในห้อง
ในภูเขาว่าซั่น
เอาสมัยเป็นเด็กหน่อยนี่นะอาไปเก็บจากภูเขาเลยพวกเนี้ย
เก็บยาวเลย
เนาะมันสิมีอยู่น้ำหองน้ำหยัง
เดี๋ยวมันจะตัดต่อเหรอ
อืมอันนี้เป็นวัตถุดิบต่างๆเนาะ
เตรียมตัวกลับกทม
อันนี้ก็เป็นส้ม
อีหยังนี่ส้มหยัง
ส้มหมูจ้ะเดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อค่ะผู้ใดเบิ่งล่ะก็สิคิดว่า
แหนม
โอ้ย
เขาเรียกแหนมหมู
มันหลายแท้เนาะมันมีหลากหลายแบบแท้เนาะสิอันนี้คือแหนมหมูนะเอิ้นภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นส้มหมูเด้
อืม
ต้ม
อันนี้ก็มีวิธีการเฮ็ดง่ายๆเอาหมูมาสับๆๆๆๆๆเนาะสับแล้วก็
ใส่กระเทียมใส่
หมัก
คลิปก่อนหน้านี้มีแล้วเออตอนพวกอาวลั่นมาถ่ายเอาอยู่
กระเทียม เนาะเฮ็ดแล้วอยู่ดอก ถ้าผู้ใดอยากรู้ขั้นตอนการเฮ็ดเด้อค่ะกลับไปเบิ่งที่
คลิปก่อนหน้านี้มีอยู่
คลิปก่อนของช่อง
ส้มเนื้อหมู
เออช่องของอ่าบ่าวเกรียงอีสานอินเตอร์เฒ่าแม่นุเพียรเราเฮ็ดไว้แล้วเด้อกลับไปย้อนเบิ่งเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาอีสานอีสานนั่นล่ะเนาะ อืมเขาก็มัดแบบนี้นะคะพอดีว่าสิมัดแบบอิหยังที่มันยุ่งยากอะเนาะ เดี๋ยวมันจะเปิดง่ายแค่นี้ล่ะ วางไว้ก่อนเด้อค่ะ
โอ้ทอดไข่แล้วแล้ว หยุดไว้ก่อน เสร็จแล้ว ต้มยำ
โอ้ยแมงวันก็หลายเนาะ
นี่ข้อยเหลือไว้อาได้นี่ทอดไข่นี่
จ้าบ่ต้องเลือกให้เอาดอกลูก อยากกินก็กินเลย อู้แมลงวันเยอะเกินไป
อู้แบบเป็นแบบหอม หอมมาก
อืม
หอมดี
อันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มยำขาหมู เป็นต้มโครงนิดนึงอะเนาะเนี่ย ผักก็บ่ได้ว่ามีจริงๆมันต้องใส่ต้นหอมใส่ผักชีนำนะคะแต่ว่าต้นหอมผักชีมันมันเบิดแล้ว ก็เลยได้แค่นี้ ก็สิอันนี้ที่โรยหน้าก็คือเป็นพริกทอด โรยไป น่ากินบ่คะ นี่ ขาหมูนิ่มๆขาหมูนี่บอกเลยว่าสดสดมากสดจริงๆ
หอมมาก
อืม
หอมหอมหอม
เป็นขาหมูที่สด
มื้อนี้ก็มีสามเมนูแล้วมีผัดกะเพราเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวอาสิขออนุญาตตักเด้อ ถ้วยก็สิบ่ค่อยงามเด้อค่ะแต่ว่าจริงๆมันล้างแบบสะอาด อีหลีแล้วล่ะ แต่ว่าอาก็ขอตัก ใส่เลย จริงๆอันต้นหอมผักชีนี่เราบ่ต้องใส่ลงไปเลยนะ บ่ต้องไปใส่ลงไปเลยก็ได้ค่ะแต่ว่า อัน ให้ผู้ชมนี่เอาเอาโรยหน้าก็ได้นะแต่ว่าพอดีว่าอาเนี่ยเวลาอาต้มเนี่ยอาเป็นคนมักแบบให้ต้นหอมผักชีมันเละๆไง อาก็เลยต้องเอาใส่ลงไปหั่นนะ มันสิได้แบบหน้าตาประมาณนี้นะสำหรับต้มยำขาหมู ฝีมือสูตร อานิดนะก็ได้เป็นเมนูนี้ ให้คุณหลาน สำหรับหลานชายสุดที่รักเนาะ เออ
<laughs> คือสิกินได้กินอิ่มล่ะ
บ่าวเกียงบ่าวเกียงอีสานอินเตอร์เชิญแซ่บ นี่
สามเมนูมื้อนี้
อุ้ยแมลงวันเยอะมากนะ
พ่อปิดคลิป
โอเค
ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคน ขอบคุณผู้ที่ติดตาม แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพดีๆนะครับ ลาไปก่อน
อย่าลืม